7-5ครับ 5-7 8-5ครับ 5-8ยังไงฮะเทนยกลูกนี้เจ้าออฟโอ้ติดบล็อก แต่ก็ออกครับ 8-5ซ้ายสุดลูกนี้ 8-5
เวอร์ครับเวอร์นะเวอร์เมื่อกี้อันนี้คือเวอร์ครับอันนี้คือเวอร์
บล็อกเสียนะครับ
มันดันเยอะ
5-8แล้ว 8-5 58บล็อกเสีย 8-5ฮะ เสิร์ฟดีครับ 9-5ฮะ ออก
แม่งเข้าหัว
5-9ปั่นลูกนี้โอ้ยออกครับ บล็อกเสีย 5-9 9-5เกม13ได้แต้มครับ15 50หยอดลูกนี้ เอาติดบล็อกครับ ได้แต้มฮะ 11-5
หัวกินบักแม็กกันนะ ตัวนี้หัวมันบ่ดีตัวนี้ ตามได้หรอก
5-11 เตะดี 51 ครับ
ให้กูลงทุนด้วยกูไม่ลง ตะกร้อนี่มันเตะเก่งกูไม่กลัว เตะเก่งเหมือนกัน
5-11
พวกการเรียนเก่งไง
ที่จะออฟตั้งให้
ติดบล็อกอะ 3-2ว่า1,200เลยไปไหนล่ะ เสมอทางนู้น1,000
เอาจะออฟเตะ
เสียมก็อย่างนี้แหละ
เอาที่เปิด ก็มาอยู่ที่เจ้าบอลเตะติด
12-5 ครับ เกมไม่เกม
จะติ๊กเปิด จะแฮกยกเข้ามา เอาเตะโอ้โห
โอ้ย เตะดีครับ เกมครับ
ลงท้ายสนามได้นะครับเอานำด้วยสกอร์ 13-2